สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ครูจะสอนพวกเรากู้เพจนะคะ กรณีที่เพจเนี่ยไม่สามารถยิงโฆษณาได้ มันจะขึ้นแบบนี้ทุกโพสต์นะทุกคนนะ ไม่สามารถโปรโมทโพสต์ได้ ไม่สามารถโปรโมทโพสต์ได้ ทุกโพสต์มันจะขึ้นแบบนี้ไม่ต้องเป็นกังวล วิธีการกู้กู้แบบไหนคะ ไปที่ตัวโฆษณาของเราเลย เวลาเรายิงโฆษณาค่ะ กดเข้าไปเลย ใช่ไหม นี่คือตัวจัดการโฆษณาของเรานะคะ แล้วให้มองไปทางด้านซ้ายมือค่ะ เครื่องมือทั้งหมดตรงนี้ แล้วให้มองหาคุณภาพบัญชี คุณภาพบัญชีนะ จะตรงนี้ก็ได้หรือด้านล่างก็ได้ จะมีคำว่าคุณภาพบัญชีได้เหมือนกันค่ะ คลิกเข้าไปเลย และนะคะ ตรงนี้นะคะ บัญชี Facebook นะคะ เลื่อนเมาส์ลงมาค่ะ จะเห็นเพจที่ไม่สามารถยิงโฆษณาได้ คลิกเข้าไป สมมตินะ สมมตินะ คลิกเข้าไปแล้วถ้าตรงนี้มันขึ้นว่านี่เป็นคำตัดสินแบบชี้ขาด ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเพจนี้ต่อให้ปรมาจารย์ Facebook ก็ไม่สามารถกู้เพจได้นะสามคำนะคะที่นะคะเพจไม่สามารถยิงโฆษณาได้จะขึ้นว่านี่คือคำตัดสินชี้ขาดของเรา หรือขึ้นคำว่าถูกตัดสินแบบถาวรถาวร แล้วก็คำว่าอีกต่อไปไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปอีกต่อไปหนึ่งนะคะชี้ขาดสองถาวรสามอีกต่อไปสามคำนี้ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ แต่เพจไหนที่ยืนยันได้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เลื่อนมาลงมานะอ่ะทีนี้ไปดูที่เพจนี้ปึ้งเขาจะขึ้นแบบนี้ค่ะ เราสังเกตเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกตินู่นนี่นั่น มันจะมีคำว่า ยืนยันข้อมูลตัวตนนะนะคะ หรือบางคนส่งคำขอให้ตรวจสอบสีน้ำเงินนะคะ คลิกได้เลยนะ คลิกตัวใดตัวหนึ่งของครูจะคลิกตัวนี้นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ Facebook มีให้เริ่มกระบวนการนะคะ ส่งส่งคำขอให้ตรวจสอบนะคะดำเนินการต่อได้เลย แล้วนะคะ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ติ๊กเข้าไปค่ะ และทีนี้เขาจะถามจักรยานยนต์ อันไหนคือจักรยานยนต์บ้าง ตึ้ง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 คืออันนี้นะ นี่นะ ถ้าถามทางม้าลายแล้วก็ติ๊กในส่วนของทางม้าลายนะคะ บางทีถามไฟแดง บางทีถามรถปิกอัพรถพ่วงอะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วเมื่อติ๊กแล้วนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับจักรยานยนต์นะคะ ติ๊กไปเลยนะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ ยืนยันไปหนึ่งครั้ง ทีนี้กดดำเนินการต่ออีกทีนึงค่ะคลิกเลยนะคะ บางคนอาจจะถามไม่เหมือนกันบางคนนะคะ ให้ยืนยันด้วยบัตรประชาชน ให้พวกเราเตรียมบัตรประชาชนที่มีขนาด หนึ่งพันคูณหนึ่งพันห้าร้อย พิกเซลนะคะ ก็คือนะคะ แนวแนวนอนนั่นแหละ เวลาถ่ายอย่าถ่ายพื้นหลังสีสว่าง ต้องเป็นพื้นหลังสีดำหรือสีทึบ และห้ามมีแสงสะท้อนเข้าในบัตร และเวลาถ่ายต้องถ่ายตรงๆ อย่าถ่ายเอียง อย่าถ่ายเฉียง โอเคนะคะอ่ะทีนี้เขาให้ป้อนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ของครูก็จะป้อนไป ศูนย์ แปด หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะกดดำเนินการต่อ ส่งรหัสนะคะ ทีนี้รหัสหกหลักก็จะถูกส่งไปยังหมายเลขนะเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะรอสักครู่ อ่าทีนี้นะคะเมื่อได้รับรหัสแล้วนะคะ เราก็จะใส่รหัสไปตรงนี้แล้วก็กดถัดไปได้เลย รหัสเนี่ย ของเราจะมาคัดลอกของครูไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ อัปโหลดนะคะ อัปโหลดรูปภาพเตรียมบัตรประชาชนได้เลย คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็เตรียมบัตรประชาชนได้เลยของครูนะคะอ่า นะ กดอัปโหลดค่ะ จะเห็นบัตรประชาชนของเราแบบนี้นะคะ ที่มีพื้นหลังสีดำนะคะ เพราะว่า Facebook เนี่ยไม่รับพื้นหลังสีสว่าง แล้วก็ขอบตรงนี้ให้มีขอบด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะ ทั้งสี่มุมสี่ข้างนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนให้มีความคมชัดและห้ามมีแสงสว่างเข้าไปในบัตรนะคะ แบบนี้กดดำเนินต่อดำเนินการต่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้รอตรวจสอบอย่างเดียวค่ะ รอประมาณ สองถึงสี่ วันนะ สองถึงสี่ วันอันนี้ส่งคำขอให้ตรวจสอบแล้ว ขอบคุณที่ดำเนินการยืนยันนะคะ ข้อมูลตัวตนเนื่องจากของเราต้องคอยดูแลความปลอดภัยนู่นนี่นั่น เขาก็จะสาธยายนะคะ กดปิดค่ะ รออย่างเดียวค่ะนะคะ ครูคะแล้วหนูจะรู้ได้อย่างไรว่าเพจนี้กลับมาแล้ว เหมือนเดิมค่ะ ย้อนไปดูที่ เพจของเรา ฉะนั้นนะคะ อย่าเพิ่งไปดูนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยไปดู เพราะว่าเขาจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ สองถึงสี่ วัน ซึ่งครูหรือเจ้าหน้าที่ Facebook ก็ไม่สามารถบอกเราได้ว่า Facebook ของเราเนี่ยจะกลับมาได้ในวันไหนเวลาไหนนะคะ ช่วงเวลาไหน เพราะว่าต้องรอคิวในการตรวจสอบ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีหลายเหตุการณ์มีหลายคนที่ยื่นเรื่องเข้าไปแบบนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ Facebook ก็ไม่สามารถบอกเราได้ว่าเพจของเรานั้นอยู่คิวที่เท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะทุกคน หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จจ้า